สวัสดีจ้า เจจ้า วันนี้จะพามาตัดกิ่งองุ่นเพื่อไปปักชำเนาะ แล้วต้นมันก็เสื่อมโทรมไปแล้ว มันควรจะเอาออกได้แล้ว เจจะเอาต้นนี้ทิ้ง แต่ว่าจะตัดกิ่งเพื่อไปปักชำเนาะ เดี๋ยวมาดูกันกิ่งที่เราจะเอาก็เอากิ่งนี้ ได้กิ่งนี้ก็ตัดเลย ตัดแบบนี้ แล้วส่วนต้นนี้เจก็จะถอนทิ้ง แล้วก็กิ่งพวกนี้ มันก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะมันก็จากสวนของเจเหมือนกัน แก่เกินไปละ เราก็จะมาหาต้นปักชำนี่เนาะพอแต่เราได้กิ่งมาอย่างกันนี่แล้ว เราก็จะตัดแบบนี้ ตัดออกกิ่งอะ แล้วก็จะเอากิ่งสำหรับชำส่วนก็เอาทิ้งแล้วก็จะตัดเนี่ยแบบนี้ก็จะได้3กิ่งละเพื่อปักชำเราก็ได้เตรียมดินไว้แล้วเรียบร้อยใส่กระถางอย่างกันนี่เนาะเดี๋ยวเจจะตัดกิ่งของสายพันธุ์ที่อันนี้มันเป็นพันธุ์ของไอ้มุสกาแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะแล้วเจจะชำในที่เดียวกันตรงนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันเนาะเดี๋ยวให้เจตัดแต่งกิ่งของพวกนี้ก่อน จะตัดออกมาถูกกิ่งให้ได้แบบนี้แหละเดี๋ยวเรามาเสียบกันเลย เสียบแบบนี้ลงไปเลย เสียบไปเลย
เสียบลงไปเสียบลงไปให้มันสองคอลงไปอะสองตุ่มตาเลยเราคือปักชำเขาอันนี้ก็อีกสายพันธุ์นึงเสียบลงไปกิ่งจากต้นพันธุ์ของเราเองเราจะรู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ไหนต่อสายพันธุ์ไหนนี่จ้าแล้วก็ปักชำแบบนี้กดดินให้แน่นสักหน่อย
ดินก็เป็นดินไอ้ผสมทรายนะ นี่ก็ได้ออกมาแบบนี้เนาะ หยดน้ำไปสักหน่อยนี่ก็จะได้ออกมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวคอยมาดูกันเรื่อยๆเนาะนี่จ้ะมาดูไอ้ที่ชำกิ่งองุ่นเอาไว้เนาะได้เดือนกว่าแล้วแหละเริ่มแตกยอดออกมาละแตกออกมาหลายอยู่ดูไกลๆเนาะนี่จ้ะ ก็ชำก็รดน้ำปกติเลยเช้าเย็นเห็นดินแห้งก็รด ตอนนี้ ออกยอดใหม่หลายแล้ว นี่คือต้นองุ่นที่ไปตัดมาแล้วก็เสียบเอาไว้ ตอนนี้ แตกตาออก ออกใบออก อันนี้ ออกใบ <laughs> ตอนนี้นี่มันจะตายเพราะอะไร ไม่ได้รดน้ำมัน แต่ว่ามันก็งอกนะ งอกเกือบทุก อันนี้ ออกช้าหน่อย อันนี้ก็ออกช้าหน่อย แต่ว่าเขาก็ออกนะ เสียบแบบนี้ได้ ออกยอดเกือบ 100% เลย มีอยู่แค่ตอเดียวนี่มั้ง มีตอเดียวนี่ที่ไม่แตก ยังไม่ คงจะแตกอยู่แหละ แต่ว่ายังไม่แตก จักกะตามันอยู่ตรงไหน ยังไม่แตกตา ทั้งหมดนี่ก็คือเสียบเอาไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ดอก เพิ่งจะมาถอนหญ้าออกเมื่อวานนี้เอง เดี๋ยวมาดูเนาะว่ารากของเขาจะออกยังไง เดี๋ยวมาดูรากเขาเลยเนาะ ดูตอนี้แล้วกัน ถอนเลย นี่ออกรากแล้ว เสียบง่ายง่ายไม่ยากเลย เพียงแต่ จะมีต้นพันธุ์แค่นั้นเอง ตัดออกมาแล้วก็เสียบเลย แล้วก็รอเวลารดน้ำ รดน้ำเขา เห็นดินแห้งก็รดนะ ไม่ต้อง รดอะไรมากมายหรอก มันเกิดง่าย รากเต็มเลย เดี๋ยวมาดูอันที่ มาดูกิ่งที่ไม่แตกเนาะ กิ่งนี้ คือกิ่งนี้ยังไม่ทันได้แตก เคยดูสิเขาจะมีรากไหม เหมือนก็มีรากอยู่นะ มันตุ้มๆนี่กำลังจะออกรากนะนี่ แต่ยังไม่ทันได้ออกเลย ดูสิ ขาวๆ เสียบไว้คืน เดี๋ยวมาดูอีกกิ่งหนึ่งเนาะ เอากิ่งไหนดี เดี๋ยวมาดูอีกกิ่งหนึ่ง เอากิ่งนี้แล้วกัน ว่ารากเขาจะออก สมบูรณ์ไหม กิ่งนี้ กำลังออกรากกำลังตุ้มๆอยู่กับดินเต็มเลย กิ่งไหนที่ เขาออกยอดได้ดีแล้วเนาะ รากเขาก็จะออกมาแบบมากสมบูรณ์ ส่วนกำลังจะออกมาตุ้มๆนี่รากเขาก็มีอยู่ ผลออกมาแล้วก็คือ ตัดกิ่งมาเสียบ ได้ 100% เลย ตัดกิ่งองุ่น กับต้นพันธุ์ที่เรามีแล้วนะเนาะตัดมาเสียบ ผลออกมา ก็คือได้ 100%รากงามมากเลยเนาะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ เอาไปทำกันได้เลยนะจ๊ะ ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย